งานนิทรรศการ BOI Fair ก่อสร้างไปแล้ว80%ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ยืนยันว่าจะแล้วเสร็จตามกำหนดในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ โดยจะเป็นการแสดงนวัตกรรมและศักยภาพด้านอุตสาหกรรม ที่คาดว่าจะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน โดยเตรียมจัดแสดงวันที่ 5-20 มกราคมปีหน้า นางอัชกาศรีบุญเรืองเลขาธิการ BOI เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้บริหารระดับสูงจากองค์กรชั้นนำกว่า 50 แห่งจากญี่ปุ่นสหรัฐยุโรปและ 300 รายในไทยที่จะร่วมฟังปาฐกถาพิเศษของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันปัญหาน้ำท่วมทั้งระยะสั้นและระยะยาว ขณะที่ยอดคำขอรับการส่งเสริมการลงทุนปีนี้คาดว่าอยู่ที่ 630,000 ล้านบาทซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ 500,000 ล้านบาทโดยส่วนใหญ่เป็นธุรกิจบริการและสาธารณูปโภครวม 1,600 ถึง 1,700 โครงการส่วนแนวโน้มการส่งเสริมการลงทุนปีหน้าจะต้องรอการฟื้นฟูหลังภาคอุตสาหกรรมได้รับความเสียหายจากอุทกภัยก่อน
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬาค่ะ